อืมพ่อคะ พ่อจำได้ไหมคะที่พ่อเคยบอกเราว่าอยู่อย่างพอเพียงก็ก้าวหน้าได้มันเป็นยังไงอะคะ
ถามแบบเนี้ย ชักสนใจละสิ นี่คนเรานะลูกนะมันก็หวังก้าวหน้าด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเราต้องก้าวไปอย่างมั่นคงโดยไม่เสี่ยงมากจนเกินไป ไม่ใช่ว่าแม้เพราะอยากทำอะไรก็ ตะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่คิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบอย่างเนี้ยถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้และอาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วย ยกตัวอย่างจากครอบครัวเราก็ได้ ลูกจำได้ไหม พ่อเคยบอกว่าพ่อคิดจะส่งขนมของเราเนี่ยไปขายตามร้านกาแฟ ที่พ่อคิดจะทำอย่างนั้นก็เพราะว่า เราจะขายขนมของเราได้มากขึ้น ซึ่งเท่ากับกิจการของเราเนี่ยก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนั่นแสดงถึงความก้าวหน้าของครอบครัวเราไง
อืม
ไป อยากฟังต่อไปนั่งนน
แต่ไหนพ่อเคยบอกหนูว่าครอบครัวของเราน่ะพอเพียงแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีกต่อไปแล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขยายกิจการเพิ่มเนี่ย เราก็ต้องลงทุนเพิ่มก็ต้องเป็นหนี้เขาด้วยอะสิคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันพอเพียงอย่างเพียงพอตรงไหนกันนะคะพ่อ
นั่งนั่งนั่ง การที่เรารู้จักความพอเพียงเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความถึงว่าเราจะต้องเป็นคนดีแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ แต่ว่าเราจะต้องขยันหมั่นเพียรใฝ่หาความรู้ เพื่อที่จะก้าวตามทันโลกให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยทุกคนหันมาสนใจเรื่องสุขภาพกันมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการออกกำลัง พ่อก็เลยอยากจะทำขนมปังธัญพืชเพื่อสุขภาพออกมาป้อนตลาด แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องหาความรู้อีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรทำขนมเรื่องการหีบห่อแล้วก็ต้องติดต่อกับร้านที่เราจะส่งของไปขายว่าเขาสนใจขนมของเราหรือเปล่าโอ้ อีกหลายเรื่องเลยลูกพ่อต้องคิดให้ดีไงจะได้ไม่มีปัญหาตามมา
อือย่างนี้ถ้าเกิดเราก้าวหน้าเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ชุมชนแล้วก็สังคมเนี่ยก้าวหน้าได้ด้วยนะคะพ่อ
เก่งจริงเลยลูกพ่อ
เก่งทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
ค่ะ